วันนี้มีหกหนุ่ม PROXIE แล้วก็มีพี่กุ๋ยอยู่ด้วยนะครับ เอาล่ะเป็นไงบ้างทุกคนตื่นเต้นไหม วันนี้ก็คือเป็นแฟนมากันอย่างล้นหลาม ห้างแตกพี่กุ๋ย
ห้างแตกค่ะ
ห้างแตกเออต้องยอมแล้วจริงๆนะฮะสำหรับ PROXIE สำหรับ T-Pop ไทยลองดี
เริ่มจากคนริมทางขวาสุดของผมดีกว่าฮะ
โชกุนฮะ
กุลเหรอครับของโชกุนนะครับจะเป็นสีเขียวสีประจำตัวอยู่แล้วครับผมแล้วก็เป็นเครื่องขอบคุณครับผมส่วนเครื่องที่คุณได้คือเป็นเครื่อง จี ที เอ็กซ์ ครับผมเป็นเครื่องพิมพ์ภาพแบบดิจิตอลครับผมซึ่งบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าแบบแบรนด์แบรนด์เสื้อยืดอย่างนี้สามารถออกแบบแล้วพิมพ์ลายออกมาได้เลยครับผม
อ่า
ใช่ลวดลายสวยงามมากครับผม
ฮะฮะฮะ
ใช่ครับผมคนต่อไปได้เลยครับพี่กรณ์
คุณหมอฮะ
ครับผมก็ของกรก็จะเป็นสีชมพูครับ ซึ่งเป็นสีประจำตัวในใน PROXIE ของกรอยู่แล้วครับ แล้วก็เอ่อเครื่องที่ได้รับก็เป็นปรินเตอร์นะครับ ก็เป็นเครื่องที่แบบใช้ได้ในทุกๆวัยจริงๆ อย่างกรเป็นนักศึกษาใช่ไหมครับก็สามารถใช้เอ่อทำเอกสารปริ้นการบ้านอะไรอย่างนี้ได้ครับ
อืม
แล้วก็สำหรับวัยทำงานก็ยังใช้ได้ครับ เชื่อว่าเอ่อควรจะมีไว้ทุกบ้านจริงๆครับ
ไม่รู้ว่าพูดแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นการอวยผู้บริหารหรือเปล่านะฮะแต่ว่าบ้านดีเจนุ้ยก็ใช้ปริ้นของ Brother อยู่นะฮะ อ่ามีงานครั้งหน้าเมื่อไหร่ฮะผู้บริหารเงียบเลย <laughs> เชื่อว่าใครๆก็ใช้นุ้ยว่านะเพราะว่าเป็นอะไรที่ ต้องใช้และอยู่คู่กับเมืองไทยมานานด้วยนะฮะอ่ะคิมฮะ
เรานั้นชอบ Brother จึงตบมือพลัน ครับขอบคุณครับ ก็สำหรับของคิมเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับผม แล้วก็แน่นอนว่าสำหรับสาย entertain แบบพวกเรา PROXIE นะครับก็ต้องเครื่องนี้เลยครับผมกับชุดเครื่องเสียง บี เอ็ม บี ครับผม เพราะว่าพวกเราเนี่ยใช้ได้ทั้งซ้อมร้องและซ้อมเต้นก็คือครบจบในเครื่องเดียวเลยครับผม
ฮะ กันครับ
ครับผมก็อย่างของกันจะเป็นสีประจำตัวของกันจะเป็นสีส้มครับผมซึ่ง ของของกันเนี่ยที่กันได้รับนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องสแกนเนอร์ครับผมซึ่งมันมีความสอดคล้องกับสีส้มตรงที่ว่ามันจะมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ที่สำคัญคือพกพาสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายครับ
อ่า อ่าอองลี
ครับ ครับผมก็ ของนี่เป็นของครับผมของนี่เป็นสีฟ้าครับผม
อองลี
ครับ ครับก็ของนี่เป็นสีฟ้าครับผมแล้วก็เครื่องที่เราได้ก็คือเครื่องเอ่อพิมพ์ฉลาก
ฮะ
P-Touch Cube ครับผมก็เครื่องนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำ
อ่า
ดี ไอ วาย scrapbook นะครับผมแล้วก็เป็นตัวพิมพ์แบบทำเป็นพวกริบบิ้นหรือว่าสติกเกอร์ได้ครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันได้เหมือนกันครับผม
อ่า อ่า
ใช่ครับ
วิกเตอร์เหรอฮะ
ครับผมอ่า ผมครับ ครับผมก็เป็นเอ่อสีม่วงครับ เป็นสีประจำตัวของ PROXIE ครับ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ แล้วก็เอ่อเอ่อชิ้นที่ผมได้ก็คือเอ่อเครื่องจักรเย็บผ้าครับ แล้วก็สแกนเนอร์ครับครับผม ก็เอาไว้เอ่อดีไซน์แฟชั่นเนี่ยครับผม ก็เอาไว้ die cut เอ่อเสื้อผ้าแล้วก็สติกเกอร์ออกมาเอ่อประดับเสื้อผ้าได้ครับ
อ่าก็ต่างคนต่างดูแต่ละผลิตภัณฑ์อย่างที่พี่กุ๋ยบอกไปนะฮะก็ Brother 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 เอ้ย
ใช่ค่ะ
Brother เอ้ย Brother เอ้ย Brother
จบ อันนี้ไอ้ตะกี้เครื่องค้างมาครับ
เมื่อกี้ก็
อะไรนะอะไรนะทำไมนะ มี
มี
มีใช่ไหมฮะโอเคถ้าอย่างนั้นก็คือพี่กุ๋ยนั่งเฉยๆดีกว่านะฮะโอเคอีกอีกคนได้ไหมขออีกคนได้ไหม
พี่หนุย
คุณร้องไปด้วยเต้นไปด้วยได้ไหมอ่ะหกคนเลยอ่ะ
หกคนเลยรวมพี่นุ้ยด้วยได้ไหมครับ
ด้วยด้วยได้ไหมครับ
ด้วย
member ลับเหรอ
Member ลับ
ใช่น่าสนใจไหมครับ
ใช่ member ลับเหรอ
ยินดีนะครับ
แต่ถ้านุ้ยด้วยถ้าคนเยอะพี่กุ๋ยพอไหมล่ะ
Freestyle dance
พี่กุ๋ยเอาหน่อย
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคพี่กุ๋ยด้วย
เอา
นี่ มา
เราแดง
ทำตามด้วยน่ารักมาก เออ
ไหนครับ
เขาแค่เล็บหรือทำตามเราอยู่
อันนั้นถูกถูกถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
น้องละฮะน้อง ใช่ไหมดูสิ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
หมอหมอดูสิว่าเขาทำถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ในทำโชว์หน่อยได้ไหมฮะทำโชว์ให้หนุ่มๆเขาเช็คหน่อยว่าถูกไหมเอออะทำทำเป็นตัวอย่างก่อน อาจารย์ก็ได้ฮะทำตัวอย่างหน่อย เออแบบนี้นะ PROXIE X Brother นะฮะ Brother X PROXIE นะฮะในทำซิทำเช็คเลยเช็คเลยมีใครทำถูกทำผิดทำผิดเดี๋ยวจะให้ลงไปจับมือทำเลย แต่นุ้ยจะเป็นคนลงไปทำเอง นะฮะ ทำไมรีบปฏิเสธล่ะจ๊ะ ทำไมปฏิเสธเร็วอ่ะ เออนะฮะอันนี้ก็เป็นท่าด้วยนะฮะก็ไปทำกันได้นะทำลงโซเชียลแท็ก PROXIE ได้แท็ก Brother ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใครใกล้เธอแม้ใครที่ไหน แบบไม่เคยหวั่นไหว ผมอินดี้ไม่มีใคร ใจไม่มีเจ้าของอย่างจางจางจางยิ่งหยุดยังโอ้ยมันยิ่งเกินใครใกล้เธอไม่ให้ก็ห่วงและหักแล้วเธอมาจากไหน search ไอ จีไม่เจอ รู้ว่าใจมีเธออยู่ แบบไม่ยอมไปปังปังมองกี่ครั้งที่เจอว่าแบบ แค่มองตารักนี้มันเป็นไปได้ไงรักนี้มันเกิดขึ้นได้ไง แบบไม่คลางคลางคลางสมาธิหายตัวเลยมองใครวันนี้ดูวันไหนจัดไป I swear เป็นไปได้ไง ยังจางจางจางยิ่งหยุดยังโอ้ยมันยิ่งเกินจะความหวังโอ้ยมันยิ่งเกิน กับเธอสักหากตั้งแต่ในวันนั้นมาจนในวันนี้เหมือนคนดีไม่มีเรื่องให้น่า เธอแปลกไหม ที่เธอ เคยแปลกใจ ไม่รู้ พูดพูดได้แต่สาย ที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ เจ็บที่รู้ว่าเธอ เห็นให้ดูนี่ไง ก็เพียงแค่บอกรักก็เพียงแค่บอกไปเรื่องแค่นี้ทำให้ฉันทำไม เธอแปลกไป ที่เธอ เคยแปลกใจ ไม่รู้ เธอไม่รักรักเธอรักเธอเจ็บที่รู้ว่าเธอไม่มีใจ กับเรื่องที่ทำให้พูดมันไม่เป็นไร มันไปลืมกันไปไม่ คนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสัก เธอรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไป เธอรักเธอเจ็บที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร ฉันเธอรู้ความจริงแล้วเรื่องคง